วับสดีพอแม่พี่น้องมาพบกันอี่แล้วกับส่องสาไมา้ซนเนลมือนีเฮาอะไร้งินข่าวว่าควายออกลุกแล้วก็เกี่ยวอุ้มหยาดุมดมยายางไปหาเลยทุกคนเอาสีพาทุกคนไปเบ่งอาหารสั่นยอดเนาะเดี๋ยวเราไปเบ่งนำกันทุกคนมาลุนว่า,า,า,าง<ม>าัวปนนตม,มอแชก เด้วก็บอกาพา่อาควายหุเรื่องตุกูตัวแม่แม่่ม่ออาหารแสบเนาะคอยบริกินมาหลายปีแล้วเว่าแทะปไปเบิ้งทำมาเบิ้งมันออกสันออกงาวกเป็นได้เลยน้องควาย่าอือทันเดียพี่น้องขออนุญาตนำน้องสำหรับผู้ใดที่ว่าบอกกินนอ้องง่วน้องควาย,ยานะทุกคนมันเป็นอาหารที่หากินยากได้พี่นอ้อยหน่อยนักสิมีเนาะ บต่างไงก็คือกับอันทั้งบันสมัยนี่แหละหากินยากแล้วก็ราคาแพงเพิ่มเป็นยังไงคือปกินหนองควายนะควายหู่แล้วควายเห็นแล้วเห็ดยังเห็ดยังเอาโอ้ยกดนี่ยังอันนี้แนวนี่กระสังเป็นซิมมึงบ่กมื่อแรกคอยชิบคอยชิบปอนคอยชิบปอนชปลาคำหนึ่งคำหนึ่งคอยชิบหายหาซิพัน เซตหนึ่งเด้อโอ้คข่อยบอกกินว้าวก่อนเซตหนึ่งข่อยบอกกินโอ้ยมาก่อนในป่าก่อนในเด้อพ่อแม่โอ้ยค่อยบอกเขาดอกคำเดียวนาะค่อยสิเอาจนอิ่มเต็มพุ่มพูน่ะมันหาก,กินอยากได้ปุ๊บบอดีเป็นสีได้กินง่ายๆได้น้องงวนน้องข่อยนะข่อยบอกินบอกกินแต่ได้มากบอก,ก ผู้บ่าวมาล่มผู้บ่าวกินนองงัวนนองขั้วอะไรสิล่มอยู่บ<อ>่นอะไรคือผู้ใดสิมาล่มซส้าปุ๊กนี่ต้องพิจารณาตัวเองเดอ้อผู้ใดกินนองงัวนนองขั้วแล้วแม่นบ่ผ่านรถลูกเส้าเดียวสำเนาะสนเพิ่งกินเหลือแต่ย่างินี่เจ้าบ่กินนองงัวนนองขั้ว,วจะบกินยังอีกม้าได้กินบ่งูเด้ขั้วอย่าว่ากิน โอ้ยก็นเดียวมาพันจบอกกินเสจแ้โอ้ยยาเบาเ่กินกินกินงูกินหากบะเชไไล่โดอในใส่ชินเช่าพันไปไปไหนไปไปกับหมูหรือไปกับพแม แม่นบอกโมมาสวนแม่นผู emer, ah, ้บ่าวมาสวนบ่จักคอจังหูวงไว้แม่นบ่แม่นบ่ผู้บ่าวมาสวนบ่จักคอจังหูวงห่ะหาสายตาเนี่ยว่าแม่เธอได้สาวงามนาดูใหม่ซะอย่างคือบ่มีผู้บ่าวบ่เสื้อด้กยจ้าว่ากระโปงมีผู้บ่าวเด้เพิ่นเพิ่นกินนี่คือกันน้อยๆน่ะได้ได้เลยค่ะออกวิดเรียบร้อยพี่น้อง บ <ti> ึกดูป tamam, ้าจนเครื ọ, song, ่องขู่เนาะลายเตอบจนเครื่องขู่เกือบเอานําบทันปราดเอาในปากแม่มันจะองมาได้กินข้าวจคองพากันกินข้าวเทียงได้ยอนแต่ป้าคิดสอดองเบิงพบวยบวยอยู่ทางนี้ต้มก็ใส่ใบส้มเสียวอยู่บ กว่าน้องง่วอะเนอะน้องควายมันร้ายกว่าน้องงว